โอเคคุณพนิษฐ์ครับเดี๋ยวอยากจะขอทราบความเห็นนะครับ หลังจากที่พรรคเพื่อไทยเตรียมที่จะเสนอญัตติให้ตั้งคณะกรรมการวิสามัญขึ้นมา เพื่อพิจารณาแนวทางในการศึกษาพรบนิรโทษกรรมของทุกพรรคมารวมกัน โดยเบื้องต้นในทางพรรคร่วมฝ่ายค้านเห็นตรงไปกับทางพรรคร่วมรัฐบาลไหมครับ
ครับก็ต้องบอกว่าในนามของพรรคก้าวไกลนะครับอาจจะพูดในนามของพรรคร่วมฝ่ายค้านยังไม่ได้เพราะยังไม่ได้เริ่มประชุมกันนะครับแต่ว่าในนามของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็มองว่าประเด็นเรื่อง การนิรโทษกรรมเนี่ยก็เป็นประเด็นที่มีความสำคัญนะครับในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในอดีตนะครับก็เข้าใจนะครับก่อนหน้านี้ว่าเพื่อไทยเคยได้ได้สื่อสารออกมาแล้วนะครับว่าแนวทางที่เขาจะใช้ในการแก้ไขปัญหาคือการเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อมาพิจารณาเรื่องนี้นะครับในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราก็ใช้วิธีของเราที่อาจจะแตกต่างออกไปนั่นคือการเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะครับซึ่งก็เป็นไปตามรายละเอียดที่ทางหัวหน้าพรรคคุณชัยธวัฒน์เคยได้แถลงไว้เนี่ยซึ่งก็ถูกบรรจุในวาระการประชุมสภาเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็เข้าใจว่าก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคการเมืองที่จะเลือกใช้วิธีการดำเนินการที่แตกต่างกันออกไปนะครับหากในที่สุดมีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาจริงๆนะครับ แนวทางของพรรคก้าวไกลก็คือการนำร่างที่เราได้ยื่นแล้วก็ถูกบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมสภาอยู่แล้วเนี่ยก็คงเอารายละเอียดเข้าไปพูดคุยกันในชั้นกรรมาธิการวิสามัญเช่นกันเพื่อพยายามจะอธิบายหลักคิดและเหตุผลของเราแล้วก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมืองอื่นในสภาทั้งในซีกรัฐบาลและก็ซีกฝ่ายค้าน
กรอบเวลา หกสิบ วันเนี่ยมองว่าไม่กระบวนการออกกฎหมายล่าช้าลงไหมครับ
คือผมว่าอย่างที่อย่างที่ผมเรียนไว้นะครับถ้าเป็นในมุมก้าวไกลเนี่ยเราก็มีร่างกฎหมายพร้อมแล้วนะครับผมเข้าใจว่าตอนนี้ก็มีร่างของพรรครวมไทยสร้างชาตินะแล้วก็น่าจะร่างที่ถูกถูกเสนอโดยพรรคครูไทยที่ถูกเสนอเข้ามาเช่นกันนะครับเพราะบางพรรคการเมืองเนี่ยก็จะมีร่างพระราชบัญญัติที่ที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ของก้าวไกลถูกบรรจุเข้าวาระการประชุมสภาแล้วด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าในส่วนอื่นนะครับที่อาจจะไม่มีร่างเนี่ยเขาก็อาจจะใช้วิธีการในการตั้งคณะกรรมการวิสามัญขึ้นมาเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับก็ในมุมของเราถ้าเกิดว่าจะพิจารณาร่างของเราเลยเราก็พร้อมตั้งแต่วันนี้นะครับแต่ว่าถ้าในที่สุดแล้วที่ประชุมสภาจะใช้วิธีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาก่อนครับเราก็จะดำเนินการโดยการเอาร่างของเราเนี่ยเข้าไป พูดคุยในกรรมาธิการวิสามัญนั้น
ถ้ามีการตั้งคณะกรรมการชุดดังกล่าวขึ้นมาพรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะร่วมใช่ไหมคะไม่ได้ติดขัดอะไร
คือผมคิดว่าเราก็เข้าใจว่าเป็นวิธีหนึ่งที่รัฐบาลอาจจะอาจจะเลือกดำเนินการนะครับแล้วก็เราก็คงต้องพยายามใช้พื้นที่นั้นเต็มที่นะครับในการนำเสนอหลักคิดและก็เหตุผลของร่างของเราแล้วก็หวังว่าจะทำให้ร่างของเราเมื่อ ถูกพิจารณาในสภาในวาระแรกเนี่ยได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรเราก็เข้าใจดีว่า ถ้าจะผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนได้เนี่ยเสียงของสสพรรคก้าวไกลอย่างเดียวก็ไม่พอดังนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการพูดคุยนะครับกับพรรคการเมืองอื่นๆนะครับทั้งในซีกฝ่ายค้านและซีกรัฐบาลให้ให้ความเห็นชอบกับร่างของเรา
ห่วงไหมคะเพราะว่าหลายฝ่ายก็ยังห่วงเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่เป็นประเด็นอ่อนไหวอาจจะมีการแบบแยกออกมาไม่ได้รวมเรื่องของการนิรโทษกรรมครั้งนี้ค่ะ
คือเราก็ต้องยืนยันหลักการเดิมนะครับว่าร่างที่เราเสนอไปเนี่ยหลักคิดก็คือการพยายามจะนิรโทษกรรมคดีที่มีมูลเหตุจูงใจมาจากการแสดงออกทางการเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูตัวร่างกฎหมายของเราเนี่ยก็จะไม่ได้ระบุถึงฐานความผิดใดฐานความผิดหนึ่งเป็นการเฉพาะแต่เราจะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยตัวแทนจากหลายฝ่ายเพื่อมาร่วมพิจารณากันในแต่ละกรณีว่ากรณีอะไรบ้างที่เข้าข่ายเป็นคดีที่เรามองว่าหรือว่าที่คณะกรรมการมองว่ามีมูลเหตุจูงใจมาจากการแสดงออก
อะไรนะ อะไร คือเรื่องบริการแล้วตอนนี้ ไม่เอาไว้ของเราเนี่ย
ทางการเมืองนะครับ